สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนานะครับ เพื่อนร่วมทางดีดพิณ มื้อนี้มาแหวกแนวจักหน่อย พักจากการดีดพิณ ว่างก็เลยมาชวนพี่น้อยพี่น้องผู้สนใจใฝ่หาความรู้เรื่องการปลูกพืชจักหน่อยเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเว้าเรื่องปลูกกล้วยครับ นี่คือต้นกล้วยได้มาแล้ว บาดที่นี่ปลูกแบบใดติ ผมสิพาปลูกแบบเอากลับหัววันดอก นี่วิธีการก็คือได้หน่อกล้วยมานี่เนาะครับ บาดที่นี่เฮาก็ตัดเลย บาดขึ้นมาจักหน่อยนี่เฮาก็ตัดเลยครับนี่ บั่นคอลงไปเลยครับ ครับ มันก็ได้มาจังซี่ครับ บาดนี้ นี่เขาเอิ้น ธรรมดานี่เฮาสิปลูกขึ้นจังซี่ บาดที่นี่ผมสิพาเฮ็ดจังซี่ พุ้นหน่อมันครับ หลาย มา เริ่มกันเลยครับ วางลง วางลงไปจังซี่ครับ ต่อไปก็เป็นการถมครับ บาดที่นี่ ถม เฮาก็เอาดินอยู่เลาะนี่ละถม แต่เก่าเฮาก็เอาต้นปลูกเลยเนาะครับเนาะ ต้นปลูกเลยก็ได้ต้นเดียวครับ ผลของมันออกมาก็คือมันล้มง่ายครับ ส่ำนี้แล้วล่ะครับ เป็นการปลูกกล้วยกลับหัวครับ หมู่นี้บาดที่นี่เฮาก็ตัดทิ้งได้นี้ ผมสิให้เบิ่งตัวอย่างปลูกมาแล้ว ตามผมมาทางนี้เลยครับ เชิญครับ นี่ครับ อันนี้เดือนหนึ่งครับ อายุเพิ่นเดือนหนึ่ง เฮ็ดแบบเดียวกันนั่นล่ะ เอามาถมไว้ มันอยู่ใกล้น้ำ หดน้ำจักหน่อยครับ อันนี้เหมาะสำหรับปลูกยามแล้ง เป็นหยังค่อยว่าเหมาะปลูกยามแล้ง ที่หดน้ำเทื่อเดียว แต่อันมื้อเฮาเฮ็ดนะครับ มื้อเนี่ยหดให้เปียก อันเฮาเฮ็ดอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนก็ใส่คุหนึ่งก็พอครับ พุ้นละ อีกเดือนหนึ่งพุ้นละ สิงอกขึ้นมา ห่าลางหม่อง ห่าลางขุมนี่ สิขึ้นสี่หน่อเลยเด้ครับ แล้วหน่อหมู่นี้นี่ สิมีคุณภาพ คือบ่ล้มง่าย แล้วก็บ่ตายง่าย เพราะว่าเขากินอาหารอยู่ในหัวนะครับ ว่าง่ายๆ คือเฮาถมหัวกล้วย เป็นการทรมานเขา ให้เขาออก เฮ็ดจั่งใดเขาสิหายใจได้ เขาสิมีวิธีการของเขาแทงหน่อ การแทงหน่อของเขานี่ ตอนแรกมันหัวอยู่จั่งซี้ บาดเฮางุ้มลง มันสิดันลงไปจั่งซี้ซะก่อนเนาะ ดันจั่งค่อยโง่ขึ้นมาจั่งซี้ ลองเบิ่งเด้อครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดง่ายๆ ครับ บ่ได้มีอันใด มีแต่มีดกับบักจกครับ ขุดหลุมไว้ นี่แหละครับ นี่เป็นการปลูกกล้วยกลับหัวเนาะครับ นี่แหละครับ ไอ้สุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทาง มีหยังดีๆก็เอามาบอก เว้าแต่เรื่องพิณหลายก็อาจสิเบื่อสิหยังกันแหน่จักหน่อย ก็บาดที่นี้มาเว้าเรื่องกล้วยครับ ไอ้เฮาเฮ็ดได้ทุกฤดูนะครับ ลองๆเบิ่งเด้อครับ เป็นการขยายพันธุ์กล้วยอีกแบบหนึ่งครับ ก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับ โชคดีครับ